ดัง พันกร โพสต์ภาพย้อนอดีต ถามหน้าเปลี่ยนไหม แต่ได้คำตอบสุดพีค เมื่อเอ่ยถึงชื่อนี้แล้ว รับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอน สำหรับนักร้องหนุ่ม ดัง พันกร และนอกจากเสียงร้องแล้ว เรื่องของการแต่งกายในตอนนี้ก็ไม่ธรรมดา เพราะนำเทรนด์แฟชั่นแบบบอสุดๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของ ดัง พันกร ได้โพสต์ภาพย้อนอดีตของตัวเองถ่ายไว้เมื่อ10 ปีที่แล้ว พร้อมถามแฟนๆว่า10 กว่าปีที่แล้วเองครับ หน้าดังดูเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ หน้าดังดูเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ ซึ่งแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า เปลี่ยนมากๆค่ะจากเท่สุดๆมาเป็นสวยสุดๆค่ะ เปลี่ยนไปมากคะ แต่ก็ดีเท่าๆกัน เปลี่ยนมากค่ะ ตาหวานขึ้น แต่รอยยิ้มหวานๆไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ตอนนี้ผอมกว่าสมัยก่อนหรือเปล่านะ ดูหน้าเล็กๆ น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ถึงแม้ดังจะเปลี่ยนไปแบบไหน แต่ชื่นชมผลงานเสมอไปค่ะ ชอบเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย